ค่ะก็อนุญาตให้นำรถจักรยาน
ช่องดูดีว่านะครับ
เข้ามาได้นะคะมีสองประเภทเท่านั้นที่จะเข้ามาในสวนแห่งนี้ได้แล้วก็
กดติดตามกด subscribe นะครับในพามาสวนสมุนไพรของสมเด็จพระตาระยองนะครับมันนี้เป็นกลุ่มของขับปัสสาวะนะครับ
เดินเข้ามานะคะซึ่งจะไม่อนุญาตให้นำรถส่วนตัวเข้ามาในสวนนะคะ
ในกลุ่มนักศึกษาวัดเสม็ด
บริเวณที่อยู่ทางด้านขวามือตรงนี้เป็นกลุ่มของยาขับปัสสาวะค่ะ อย่างเช่นข้างในจะมีอ้อยแดง มะละกอ สับปะรดนะคะ แล้วก็ด้านล่างดอกขาวๆเป็นหญ้าหนวดแมว ใช้ในส่วนของทั้งต้นได้เลยสำหรับหญ้าหนวดแมวนั้นจะช่วยขับปัสสาวะ เอามาชงชาดื่ม หรือแม้แต่พวกกระเจี๊ยบแล้วก็ตะไคร้ด้วยนะคะ มะเฟืองก็ยังอยู่ในกลุ่มของยาขับปัสสาวะไปด้วยนะคะ ส่วนทางด้านขวาต่อเนื่องขึ้นมากลุ่มยาแก้ริดสีดวงทวาร ซึ่งข้างในเนี่ยจะเป็นไม้พุ่ม ดอกสีเทาเป็นอัคคีทวาร แล้วก็ที่ขึ้นเป็นเถาไม้เลื้อยตรงกลาง เป็นกลุ่มของเพชรสังฆาตนะคะ
อืมน่าใช่เพชรสังฆาตจริงๆด้วย
มีทั้งพญาไร้ใบที่อยู่ติดถนน
นี่พญาระบาย
น้ำยางสดนั้นนำไปทาฝี ทาหูด แล้วก็ทาริดสีดวงได้ด้วยค่ะ
โอ้โหคุณมันยะ
นอกจากนี้นะคะ ทางด้านขวาก็ยังมีกลุ่มของยาบำรุงเลือดนะคะ อย่างเช่นต้นที่มีฝักดอกเหลืองๆติดกับสานี้เป็นต้นฝาง แล้วก็ติดกันเป็นต้นคำเงาะนะคะ
นี่คำเงาะ
อย่างเนื้อฝัก เอ่อ เนื้อไม้ของฝางนี่จะมีสีแดงนะคะ ก็จะนำมาเป็นยาบำรุงเลือดค่ะ แล้วก็ต้นใหญ่ด้านขวามือตรงนี้นะคะ เป็นต้นมะกอก เวลาเราทานผลเข้าไปก็จะทำให้ชุ่มคอ แก้กระหายน้ำนะคะ ส่วนถัดขึ้นมาตอนนี้ค่ะ เราจะไปดูกลุ่มของยาขับประจำเดือนบีบมดลูกนะคะ ซึ่งจะอยู่บริเวณทางด้านขวามือนะคะ ที่เป็นแนวรั้วค่ะ ใบสีแดงสลับกับสีเขียวนะคะ เป็นต้นกระบือเจ็ดตัวหรือว่ากระทู้เจ็ดแบบ ด้านล่างใบที่เป็นวงกลมทั้งสามเป็นเจตมูลเพลิงขาว
ฮัลโหลสวัสดีครับ
มีทั้งว่านชักมดลูกอยู่ทางด้านล่างนะคะ
ครับผม
ว่านเพชรน้อย แล้วก็ต้นยอ พวกนี้ก็จะเป็นยาร้อนนะคะ ที่ช่วยขับ น้ำคาวปลาและขับเลือดที่เน่าเสียนะคะ
อ๋อทานได้ครับหลายๆคนหายเลยครับผม ครับผมเป็นอักเสบอะไรครับ
ส่วนในตอนนี้เรากำลังจะพากลับไปยังฝั่งเดิมค่ะ
A B C D ครับ อ๋อครับครับเคสที่หมอรักษามาหายเลยครับทานตัวตีพลาส้มเนี่ยครับ
ฝั่งนี้นะคะ อย่างไม้ยืนต้นที่เราเห็นทางด้านขวาอยู่ติดถนนต้นสูง
ไม่ไม่มีครับผม เพราะตัวนี้เป็นยารสสุขุมครับไม่มีผลข้างเคียง
นี่เป็นต้นไข่เน่านะคะ
ทานแล้วเป็นยาอายุวัฒนาครับ
ใช้ส่วนของรากและเปลือกต้นมีสรรพคุณแก้บิด
เอาบังเอิญอยู่ในสวนสมุนไพรพระเทพอะครับตอนนี้กำลังพาพาดูสมุนไพรอยู่อะครับ
มีทั้งต้นมะนาวไม่รู้โหนะคะ ต้นแคบ้านเวลาทานดอกแคเข้าไป
อีกสักประมาณสักครึ่งชั่วโมงโทรกลับได้ไหมครับ
ก็จะช่วยดับพิษร้อนและถอนพิษไข้
ครับครับ
มีใบชะพลูกล้วยน้ำว้านะคะ
ครับ
ในกลุ่มนี้รวมทั้งมังคุดด้วยนะคะ
ยินดีครับผมยินดีครับ
ส่วนต้นใหญ่ที่อยู่ติดถนนด้านขวานี่เป็นต้นโมกหลวงนะคะ เปลือกต้นก็ช่วยแก้บิดเหมือนกันค่ะ ส่วนฝั่งซ้ายนะคะ ต้นที่มีหนามๆอันนี้เป็นส้มเช้าเป็นกลุ่มยาระบายนะคะ นอกจากนี้ต้นสูงๆนี่ก็เป็นกลุ่มของสมอไทยผลดิบก็สามารถรับประทานเป็นยาระบายอ่อนๆได้เหมือนกัน มีทั้งกลุ่มของต้นชุมเห็ดเทศนะคะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้เป็นต้น
นี่ชุมเห็ดเทศ
สลอดนะคะ ถัดขึ้นมาค่ะก็จะเป็นกลุ่มของต้นคูนหรือว่าราชพฤกษ์โดยจะอยู่บริเวณทางด้านซ้ายมือนี่เป็นหนึ่งในไม้มงคลเก้าชนิดของไทยแล้วก็ประกาศให้เป็นไม้ประจำชาติไทยเรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับต้นคูนนะคะ ถัดจากส่วนของต้นคูนค่ะก็ยังเป็นยาระบายอยู่นะคะที่เห็นด้านซ้ายต้นที่มีลักษณะเป็นหนามๆนี่เป็นต้นสลัดไดป่านะคะ
อืมก็
สรรพคุณนั้นอยู่ที่ส่วนของน้ำยางนะคะจะเป็นยาระบายค่ะ นอกจากนี้นะคะบริเวณทางด้านขวามือเป็นกลุ่มยารักษาโรคผิวหนังอย่างเช่นข้างในเนี่ยนะคะก็จะมีทั้งข่ามีทั้งขมิ้นนะคะที่ต้องใช้หัวหรือว่าเหง้า รวมทั้งใบชะพลูมีทั้งพลูคาวแล้วก็ที่อยู่ติดถนนต้นใหญ่ๆลูกสีน้ำตาลที่มันร่วงอยู่เป็นลูกกระเปานะคะ ส่วนชนิดสุดท้ายนะคะที่จะแนะนำจะอยู่ทางด้านซ้ายที่อยู่ติดถนนด้านซ้ายตรงนี้นะคะก็จะเป็นต้นกระบูนค่ะจะเป็นพืชหอมนะคะที่ส่วนของใบจะมีกลิ่นหอมเหมือนเกล็ดกระบูนที่เราใช้นะคะก็สามารถที่จะเดินเข้ามาถ่ายรูปหรือว่าค้นคว้าข้อมูลต่างๆหรือว่าดูต้นจริงๆใกล้ๆในสวนได้นะคะสำหรับที่นี่เนี่ยเราเปิดให้บริการตั้งแต่วันอังคารจนถึงวันอาทิตย์นะคะช่วงเก้าโมงเช้าถึงเวลาประมาณสี่โมงครึ่งที่นี่หยุดวันจันทร์หนึ่งวันค่ะทุกท่านที่เข้ามาก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆในการเข้าเยี่ยมชม
ถ้าสนใจรายการนะครับช่อง Doodee Wa ก็กดติดตามกด subscribe กันนะครับขอบคุณครับ
ไม่ว่าท่านจะมาเป็นหมู่คณะหรือ มาเป็นการส่วนตัวนะคะ